จัดเต็มกับบัญชีเงินฝากประจำ US ดอลลาร์จากธนาคาร CIMB ไทยนะครับ โดยฝากประจำเพียง 1 เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 3.33% ต่อปีนะครับ และยิ่งฝากมากเดือนนะครับ ฝากหลาย ๆ เดือนก็ยิ่งได้รับอัตราดอกเบี้ยที่มากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ บัญชีเงินฝากประจำ US ดอลลาร์จากธนาคาร CIMB ไทยนะครับ รับดอกเบี้ยแบบทุกเดือนเพียงนำเงินบาทมาแลกดอลลาร์หรือโอนดอลลาร์เข้าบัญชีนะครับ โดยมีระยะเวลา rate ดังนี้นะครับ ฝาก 1 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงสุดถึง 3.33% ฝาก 3 เดือนให้อัตราดอกเบี้ย 3.88% ฝาก 6 เดือนให้อัตราดอกเบี้ย 4.08% ต่อปี ฝาก 12 เดือนให้อัตราดอกเบี้ย 4.18% ต่อปีนะครับ เงื่อนไขนะครับสำหรับบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลนะครับ มีบัญชีเงินฝากออมทรัพย์สกุลเงินต่างประเทศสกุลเดียวกับบัญชีเงินฝากประจำและบัญชีเงินฝากออมทรัพย์สกุลเงินบาทของธนาคาร CIMB ไทยณวันเปิดบัญชี โดยฝากครั้งละ 2,000 US ดอลลาร์นะครับ บัญชีเงินฝากเงินตราต่างประเทศต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดและเงื่อนไขของกฎหมายควบคุมการแลกเปลี่ยน สามารถเริ่มทำธุรกรรมนะครับได้ที่วันที่ 9 มกราคม 2566 ถึง 31 มีนาคม 2566 คำเตือนการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดเงื่อนไขและอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนั้น ให้ถือเป็นไปตามประกาศที่ธนาคารกำหนดไว้ การฝากเงินในบัญชีเงินตราต่างประเทศมีความเสี่ยงจากความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ เพราะนั้นโปรดระมัดระวังแล้วก็ดูรายละเอียดและเงื่อนไขนะครับให้ดีๆ เพราะนั้นสามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดผ่านเพิ่มเติมนะครับ cimbthai.com นะครับ หรือโทรศัพท์ 026388277 นะครับ สามารถสอบถามได้เลยที่ธนาคาร CIMB ไทยนะครับ เพราะนั้นใครสนใจนะครับ จังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะภาวะดอกเบี้ยขาขึ้นก็ลองดูนะครับ
เราอยากฟังเลย ว่าเฮ้ยตอนนี้เราเกิดมาเราก็อยากเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของเราเองเราจะได้ต่างกัน ชาติหน้าเราจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น แต่เราก็ดำเนินชีวิตตามปกติในสังคมของเรา แล้วเราจะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมเรายังไงผมอยากฟังต่อมากเลยเรื่องนี้ เปลี่ยนแปลงชะตากรรมของ